สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Marvel Future Revolution นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกตัวละครหนึ่งดีกว่านะครับ ซึ่งมันก็มีค่อนข้างเยอะนะมันก็ประมาณสัก4-5ตัวประมาณช่วงนี้แหละมั้ง ก็มีให้ได้เล่นนะครับผม ตอนนี้ผมเข้ามาเล่นในตัวไอรอนแมนนะครับผมไอรอนแมนไอรอนแมนนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ติดฮิตพอสมควรเนาะ ก็มีคนเล่นเยอะนะครับผมแล้วก็ มีสไปเดอร์แมนมีอะไรอย่างนี้เนาะ แต่คราวนี้เราก็จะมาเล่นตัวไอรอนแมนนะครับเพราะว่ามันดียังไงนะ ตอนนี้ผมเล่นมาเวล 20 แล้ว ก็คือจะมารีวิว skill ด้วย ว่ามี skill อะไรบ้างครับผม คือ skill มันจะปลดล็อกสูงสุดคือเวล 20 ที่เหลือจะเป็นการอัปเกรด skill นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มา ลองเล่นดู <laughs> รองเท้ายังไม่ได้ <laughs> อันดับแรกครับผมเราต้อง ทำการ ดูก่อนนะครับผม เรามาดูก่อนว่าไอตัว skill มันมี skill อะไรบ้างนะครับ ไปที่ ปุ๊บขีด3ขีดตรงนี้นะครับ เป็นตัวตั้งค่าของเขานะครับผมแล้วก็ไปตรงที่ฮีโร่ นะครับ กดมาที่ skill นะครับผม อันดับแรกนะครับเป็น skill ยิงนะ ก็เป็นเผาไหม้นะครับผมชื่อยูนิเบียมยูนิบีมใช่ไหมยูนิบีมใช่ไหมครับ โอเคนะครับผมอ่านผิดไป ตัวนี้นะมันจะทำ damage 196% นะครับผม เป็น pushback ก็คือสามารถผลักไปข้างหลังได้นะครับผมผลักศัตรูไปได้นะ โอเคก็ดีนะครับผมเป็น skill ที่เข้าใจง่ายดีนะครับ อันต่อมาเลยนะครับผม skill ที่2นะเป็นพลังงานเสริมยิงเน้นๆนะครับ ชื่อโคตรง่ายเลยนะ ถือว่าโอเคนะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นการยิงทิ้งระเบิดนะเหมือนกับ missile อะไรอย่างนี้นะโจมตีใส่ บริเวณเป้าหมายที่กำหนดนะ ก็เป็นระยะขอบเขตอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมสร้างเป็นความเสียหาย 146% อันนี้คือแรกๆเลยนะ ยังไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมนะ อันนี้อัปเกรดให้ดูก็ได้ เนี่ยเราอัปเกรดได้ skill ต่อมานะครับผม เราจะพูดถึง skill พวกนี้ก่อนเลยมา อันนี้คือ Nano Plasma นะครับผม skill Nano Plasma เป็น Energy Blade นะครับผม ก็คือจะเป็นดาบนะครับผม skill นี้มีการเคลื่อนที่แล้วก็มี damage ที่แรงนะครับผม damage ของเขาอยู่ที่ 352% นะครับผม มันจะอารมณ์คล้ายๆกับดาบของ Doctor Strange นะครับผม แต่ว่าดาบ Doctor Strange นี่คือจะฟันแล้วก็ เราอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมใช่ไหมเราไม่ได้พุ่งไปขนาดนั้น นะครับ แต่ว่าก็ตีทั้งหมดเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันตีทั้งหมดนะครับผมที่อยู่ในบริเวณเส้นทางของเขานะครับผม แล้วก็ทะลุไปข้างหลังก็แบบพุ่งไปข้างหลังนะครับผม ไอ้ skill ตัวเนี้ย ข้อดีคือมันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผม เป็น skill ที่ใช้หนีได้ด้วยนะครับ ใช้หนีใช้เข้านะครับได้ดี เนาะ คือมันมี mobility เอาง่ายๆนะครับผม คราวนี้มาดู skill ต่อมาเลยดีกว่าครับผม นี่คือ skill ที่ใช้เนาะ เป็น skill ที่ 4 แล้วนะครับผม ดาวเทียมยุทธวิธีนะครับผม ดาวเทียมยุทธวิธี ดาวเทียม support นะตัวนี้ ตัวนี้มันจะยิงครับผมเป็นเลเซอร์เนาะ มันจะยิง energy พลังงานบางอย่างเนาะแบบเหมือนกับมีแสงนะครับพุ่งลงมาจากฟ้านะครับ ประมาณนี้นะเอาง่ายๆเลยแบบที่เห็นตามที่ภาพเห็นเลยนะผม ทำ damage นี่300นะครับผม300%นะ300ถ้วนนะครับผม ทำให้ศัตรูเนี่ยติดผักด้วยนะครับผมติดผักกระเด็นด้วยนะ โจมตีแล้วก็ฟื้นฟูนะฟื้นฟูเกรด ultimate skill ของพันธมิตรด้วย คือถ้าพันธมิตรแบบว่าเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะเพิ่มเกรดที่แบบว่า เป็น energy ที่สามารถใช้ skill ต่อได้นะ อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ต่อเนื่องนะผมตัวนี้มันมี skill เนี้ยเป็น skill support นะครับผม damage support นะมี damage ด้วยมี support ด้วยนะครับผมถือว่าดีนะถือว่าดีถือว่าดี โอเค คราวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะใช้ควบคู่กับ skill Nano Plasma นะครับผม Nano Plasma ก็คือดาบเนี่ยเราฟันปุ๊บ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 พุ่งไปข้างในพุ่งไปหาศัตรูเลยใช่ไหมแล้วก็ skill นี้ต่อเลยครับพุ่งลงมาอีก ยิงเพื่อนอยู่ใกล้นี่อู้สุดยอด โดยเฉพาะตัวละครที่เป็นแบบกัปตันอเมริกาอะไรเงี้ยสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย เป็นตัว skill ที่แบบ skill ใกล้ๆอ่ะตีใกล้ๆอะไรเงี้ยได้เปรียบนะครับผมจะอยู่แบบ support กันดีมาก อันต่อมาเลยดีกว่า skill ต่อมานะเป็น skill Micro Missile นะครับผมเป็น missile ขีปนาวุธนะครับผมยิงเข้าไป ก็ง่ายๆ เรียบๆง่ายๆ คือยิงโป้งทีเดียวนะครับผมแต่ว่า damage จะอยู่ที่มันจะไป เด่นที่ damage นะครับไปเด่นที่ damage ก็คือ 251%นะอันนี้คือ damage เริ่มต้นของเขานะครับผม ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับผม แต่อันนี้คือที่ใช้นะ ตอนนี้คือเลเวลผม 20 นะ ผมยังไม่ได้เล่น skill ตัวอื่นเลยนะครับผม ยังมีอีกทั้งหมด 3 skill ที่ยังไม่ได้ลงนะครับผมยังไม่เคยเล่นเนาะ การตีธรรมดานะจะเป็นการตีระยะไกลนะครับ ตัวนี้ก็เป็น carry ดีๆนี่ครับเป็นแบบตัวทำ damage ระยะไกลนะครับผม โอเค ultimate skill เรามาดูที่ ultimate skill กันก่อนดีกว่านะครับผม เป็น Reactor Overdrive นะครับผม ตัวนี้ครับผม ฉีดจวดนะครับ คือถ้าใครอยู่ในเส้นทางนี้คือโดนนะครับผมไม่จำนวนตัวละครอะไรเงี้ยหรือว่าจำนวนอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวเนาะแต่ถามว่าข้อเสียของ skill นี้คืออะไร ข้อเสียของ skill นี้มันจะคล้ายๆกับแบบว่าDoctor Strange นี่คือมันจะกินบริเวณพื้นที่ทั้งหมดเนาะที่อยู่ในรอบๆรัศมี อะไรเงี้ยคือมันเป็น AOE นะครับผมโดนหมดนะ อันนี้ก็ AOE เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเส้นทาง ก็คือยิงไปแนวตรงนะครับผมยิงแนวตรง แต่มันจะมาจุดเด่นอยู่ตรงนี้นะครับผมจุดเด่นมันอยู่ที่ พลานุภาพของเขานะสูงมากนะครับผม power สูงมากเลยนะครับผม damage อยู่ที่ 1,490 คือโดนทีนี่เลือดทะลักเลยครับจวดเลยครับผม มันค่อนข้างแรงนะ ค่อนข้างแรงจริงๆนะถ้าเมื่อเทียบกับ skill ของตัวอื่นนะ แต่ถ้าเป็น skill ของตัวละครอื่นนี่มันจะมี mobility มันจะมีอะไรที่แบบว่าใช้ได้ทั้งหมดหรืออะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ตัวนี้คือเป้าหมายเดียวข้างหน้านี่คือแรงสุดๆเลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะอัพ skill พวกนี้ก่อนนะครับผม ปึ๊บเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมจะพูดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้พอเราพูดถึง ultimate พวกนี้จะได้ใช้ให้ดูก่อนแรกๆนะครับ ต่อมาจะมาพูดถึงตัว skill ที่เราจะได้ใช้เป็นรอบที่ 2 ให้ดูกันนะครับผม ปัญญาประดิษฐ์นะครับผมแกนจุดอ่อนนะตัวนี้นะครับผม เนี่ยมันมีการระเบิดแบบไปพลังแบบซูเปอร์ไซย่าแบบ ปั้งระเบิดนะ ถ้าคิดภาพไม่ออกจะคล้ายๆกับ เราเล่นบัดดี้โรนะครับผมตอนเวลาแปลงร่างมันจะกระเด็นใช่ไหมถ้าเราไปอยู่ใกล้ศัตรู ปึ้มแปลงร่างเป็นสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค ตัวนี้สร้างความเสียหาย 82 ถือว่าเบานะครับผม ถือว่าเบาอยู่นะ เป็น skill เริ่มต้น นะครับผม การโจมตีพลังโจมตีของตัวเองจะเพิ่มขึ้น มันเป็นการอัปเกรดการโจมตีนะ เป็นการ support เป็น skill ในการ support ตัวเองนะครับผม ก็ดีนะครับผม เพิ่มให้ damage แรงขึ้น แล้วอาจจะไปใช้กับ skill อื่น หรือว่าใช้ในการโจมตีธรรมดาต่อไปนะครับผม ต่อมาก็มาดู skill ตัวนี้ครับผม Arc Energy นะครับผม ตัว Arc Energy มันจะเป็น Repulsor Blast นะครับผม ก็เป็นการยิงนะครับยิงเหมือนยิงเลเซอร์ออกไปประมาณนี้เนาะ ถ้าดูตามภาพนะครับผม ก็สร้างความเสียหาย 219 นะ ก็ถือว่าเยอะนะ อยู่ในเกณฑ์กลางๆที่ดีครับผม ไม่ถือว่ากลางถือว่าเยอะอะเอาง่ายๆอย่างเงี้ยดีกว่า เพราะว่าถ้ากลางๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 150 160 180 อะไรเงี้ยนะครับผม นั่นคือพวก damage ของ skill ธรรมดา อันต่อมาสุดท้ายนะครับผมก็คือ Arc Tron ใช่ไหม Arc Gauntlet นะครับผม Arc Gauntlet ตัวนี้นะครับผมเป็น Gauntlet Shot นะครับผม เป็นถุงมือ gauntlet นะครับผมถุงมือ gauntlet ก็จะแบบตุ้มเดียวนะครับแรงๆนะ damage จะอยู่ที่ 251 นะครับผมก็ตามภาพเลยครับ มีการผลักไปข้างหลังด้วยเนาะ ก็ดีนะครับ ก็ดีนะ แต่ตัวนี้ก็ยังเล่นตัวอื่นก่อน อันนี้มีการซับ damage อันนี้เป็น skill แบบ คือ skill มันจะเน้น skill ฉีด skill อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ โอเค คราวนี้เรามาลองเล่นกันก่อนดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับ กดรับรางวัลเผชิญหน้าศัตรูครับผม ตอนแรกก็โอเคเรามาเจอคิงพินอีกแล้วนะครับผม <laughs> 21 แล้วนะ คิงพินนะครับผมเราก็โอ้โหจำนวนครั้งนี้หมดแล้วนะ จำนวนครั้งนี้หมดแล้ว ปึ๊บ เราก็เลือกจักรวาลได้เนาะมันก็มีให้เราเลือกมิดการ์ดอะไรเนี่ย มิดการเดียนการเดียนเหรอ จักรวรรดิไฮดรา map world เราไปที่ New Stark City นะครับผม เพราะว่าเราน่าจะอยู่ในโซนนี้มากกว่านะครับ ถ้า Omega Flight นี่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันก็มีพื้นที่ให้เราลงนะครับผม เราก็ลงสักพื้นที่หนึ่ง เรามาดูที่ว่าไอ้ quest นะ quest ของเราหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย นี่7 7 16 16นี่ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทำ quest ย่อยนะครับ quest ย่อยประจำ map อะไรอย่างนี้เนาะพอดีก็ลองใช้ skill ให้ดูด้วยนะครับผมอาจจะเร็วไปหน่อยแต่ผมจะ auto ไปนะครับผม โอเคมาถึงก็เจอเลยครับผมนี่
Hello, friend.
ปั๊บ
Bye for now.
โอเคครับ ไปจัดการอัลทรอนนะรูปแบบโจมตี auto แล้วบิน ยังเหลือแค่รองเท้านะรองเท้ามันถ้าเป็นสีเดียวกันนี่สวย นะครับตอนนี้เราได้รองเท้าตัวนี้นะ โอเค ฉีดเลยครับผมฉีดไป ลองดูไปทีละ skill นะมี missile มีดาบนะครับผมมีดาบ blade พลาสมานะครับผม ยิงเข้าไปหนึ่งทีครับผม missile ครับผม นี่ ฉีดเข้าไปครับฉีด ยิงขีปนาวุธเห็นไหม ผมว่าก็โอเคนะนี่ยิงแล้วจี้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  ถามว่ามันก็แรงนะถ้าบอกว่ามันแรงมันก็แรงครับผมแต่ว่า มันยังรู้สึกว่ามันยังหนืดอยู่ยังหนืดอยู่ มันต้องเล่นกับเพื่อนนะตัวนี้ แต่เล่นเดี่ยวต้องแบบแรงโอเวอร์อะตุ้มเดียวจอดเลยอะ ดูดิ ดูดิครับผม ฉีดฉีดฉีดฟันผมชอบมากเลยไอ้ท่า ดาบนะดาบพลาสมาของเขานะ หมุนฟันเชียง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 พุ่งไปแบบนินจา เอาเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวนะเหลือแค่ไม่กี่ตัวดูไว้ ฉีดฉีดอีกปู ยิงขีปนาวุธไปเดี๋ยวเรามาดู ultimate skill นะอีกสักหน่อย น่าจะได้ครับน่าจะเร็วอยู่นะน่าจะได้ดูน่าจะได้ดู แรงเวอร์แรงเวอร์ แต่ถ้าฉีดไม่โดนนี่ก็ว่าวอ่ะว่าวเวอร์เลยอ่ะ เสียดายเสียดายมากๆเลย นี่ท่านี้ครับผม มันจะเป็น skill support ด้วยเนาะ เข้ามาดูตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราเล่น ที่มันได้แล้วแต่ว่ามันพอดีเป๊ะเลยอ่ะ quest มันจบพอดีครับผม ข้ามไปก่อนนะผมข้ามไปก่อน นี่รับ quest นี้มันจะมีให้ตีไหมเนี่ย ถ้ามีให้ตีก็ดีนะถ้าไม่มีก็ว่ากันไป เอากล่องฉุกเฉิน อ๋อตรงนี้ เฮ้ยตรงนู้นก็มี quest ใช่เออตรงนู้นก็มี quest นะ เราต้องทำให้เสร็จ โอเค ปฐมพยาบาลเสร็จเรียบร้อยยังมีต่ออีกนะ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ลำเลียงเสบียง ตรงนี้มีอีก quest หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามารับตรงนี้ อ๋อ quest นี้นี่เอง เนี่ยเราข้ามไปเลยแล้วอ่านมานาน
Oh, it's you.
เดี๋ยวขอรับนี้ก่อน
Bye.
อ้าวมาเราก็มาต่อ quest นี้ให้เสร็จ
Time to report in.
โอเคต่อไปให้เราสำรวจใช่ไหมอันนี้เราคุยกับอะไรเนี่ย Power and Power Hand Power and ใช่ไหม Fury ป่ะ อ๋อนี่ไงเราไปคุยกับอีธานนะครับผมอีธานได้ใน Mission Impossible เนี่ย ไม่ใช่
Bye. Oh, it's you.
โอเค
Good luck.
นี่เป็น quest ในการจัดการศัตรูนะครับเราก็มาดูว่ามัน skill เป็นยังไงนะตรงนี้ ulti เรามาดู ulti กัน แล้วผมจะไปเปลี่ยน skill ให้ดูอุ้ยตรงนี้มี quest หนึ่งด้วย น่าสนใจ <coughs> ดูนะครับผมจะปล่อย ulti นะ เอาง่ายๆดีกว่า ปึ๊บ สมมุติว่า เราอยู่ตรงนี้นะครับผม จะฉีดแล้วนะ โอ้ม ไม่อยากจะคุยว่าวจริงๆเมื่อกี้ว่าวเลย นี่ไปดี ไปดีเอา ฉีดไปฟันไป เราจะจัดการ2ตัวเลยเหรอ ฉีดอันนี้ก็ได้อันนี้ฉีดเบาอันนี้ฉีดเบามันมีแบบเบากับแบบหนักแบบหนักเป็นอันติ นี่ครับผมโคตรเท่อะโคตรเท่จริง
Locking on.
มีเท่ท่าเดียวเนี่ยเท่าที่ดูมานะ ท่าฟัน <laughs> ท่าใช้ดาบ ถ้าบอกว่าของดร.สเตนนี่ก็ยังแบบยังธรรมดาอยู่ยังโอเคอยู่แต่ว่าไม่ได้อะไรมากคือกลางๆ แต่มาเทียบกับของไอรอนแมนแล้วมันดูเท่เวอร์นินจา นั่นแหละฉีดเข้าไป นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
Locking on.
โอ้โห
This to me.
รอเกรดมันเต็มอีกเกรดของ ulti เต็มนี่ใช้อีก
No chance.
ชัว นี่ไงเนี่ยไอตัวใหญ่ใช่ไหมไอตัวใหญ่ นี่ถ้าฟันโคตรเท่ครับผม เอาเลย ตูม โอ้หมดหน้าตัก นี่ยังต่อได้อีก
No chance.
เราไปสำรวจครับผมไปสำรวจ คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนที่ skill นะ กดไปที่ตรงนี้ครับผมเราก็ดูที่ฮีโร่ไปที่ skill ครับผมแล้วก็จะปรับเปลี่ยนเนาะ skill ที่ผมจะใช้นะครับ คือ skill ตัวพวกนี้นะก็จะเปลี่ยนไป โอเคเอา skill นี้ใส่เข้าไป อันนี้เป็น Energy Blast นะ Deposer โอเค Micro Missile ประมาณนี้ไหม ครับผมประมาณนี้แหละ skill เราก็จะลองดู skill พวกนี้นะ
Hello there.
เดี๋ยวผมรับ quest ก่อน คือไม่ให้มันเสียเปล่านะแบบว่าเราทำ quest ไปด้วยเลย แล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ อ๋อเรียบร้อย คุยกับแพทริก แพทริกไม่ได้อยู่กับสปอนบ๊อบเหรอ
Thanks.
ไปดิ นี่
Oh, it's you.
กดข้ามกดข้ามกดข้าม
Bye.
3,000 3,000 เฮ้ย15ตัวอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้15ตัวนี้ได้สู้ได้สู้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลองดูกันว่าskill มันเป็นยังไงมันมีแต่ skill ฉีดครับนี่ฉีดให้ดูอย่างเงี้ยเลย ฉีดไปปึ๊บเนี่ยท่าฟัน จริงๆไอ้ท่าฟันนี่ต้องฟันก่อนแล้วก็ไอ้ท่าระเบิดเมื่อกี้ควรจะไปตอนที่แบบหลังจากท่าฟันแล้วอ่ะ มันค่อยโอเคนะครับผม มันได้เลยนะ นี่ท่านี้เท่นะดีเท่เท่แทบไม่อยากเอาออกเลยอะ เดี๋ยวเรามองไม่ชัดนี่ครับผม อย่างนี้ดีกว่านะ นี่ฉีด ปึ๊บเพิ่ม damage แล้วอีกโอ้2,000กว่า เข้าลึกเข้าลึกเนี่ยปกติเราจะฟันอยู่ประมาณเท่าไหร่ ยิง skill 400สังเกตนะครับ400ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงธรรมดา500ยิงนี้2,200โคตรแรงเลยอ่ะ ยิงไป2,200แต่ว่าเราต้อง มีการ buff damage ขึ้น มัน buff damage ให้ตัวเราใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนี่ skill นี้โป้ง โอ้โห ถ้าฟันปกติมันไม่น่าจะถึงใช่ไหมมัน2,000ขึ้น โค้เข้าไป มัน buff damage แล้วก็1 hit นะ ได้ damage แรงๆเลยอ่ะ โอ้ฉีดฉีดฉีด นี่ยิงไป1,800น็อกน็อกเลยน็อกเลย ฟันอย่างสวยครับ อย่างสวยครับ ulti ต้องเข้าแล้วนาทีนี้ เฮ้ย โอ้ยกำแพงบัง โอเคได้อยู่นะได้อยู่
So long.
เอาเรามาดูที่ map ดีกว่าเราเหลืออีก2 quest ครับผม ผมได้ quest นี้เดี๋ยว quest นี้ก่อน พอดีทำ quest พวกนี้จบก็คือเดี๋ยวก็สรุปให้เลยนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะผมบอกเลยว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับผมอย่าเพิ่งดูถูกดูแคลนกันนะครับตรงนี้นอกจากติดฮิตแล้วนะครับผมเป็นตัวที่แบบ มีความนิยมนะครับ กับเด็กๆเยอะนะกับสำหรับไอรอนแมนนะ
Nice work out there.
ก็จะมีไอรอนแมนสไปเดอร์แมนเนี่ยครับผมจะเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามีคนนิยมมากๆเลยนะคนชอบเยอะ แล้วก็ทอพวกอะไรอย่างนี้ไปนะครับผม ตอนนี้ที่ยังไม่มาผมไม่เห็นเดอะฮักเหลือเดอะฮักนะครับผม เดอะฮักกับเทพทอยังไม่โผล่มานะ แต่ว่าไอตัว Rocket Raccoon นี่คือไม่เป็นตัวละครให้เล่นเนาะเป็นตัว NPC ไปเลยนะครับ เสียดายอยู่นะผมก็ชอบนะ มันจะมีอะไรให้ไหมมีแบบ ไม่ดูดิจะมีให้แบบตัวอื่นมีตัวอื่นไหม อเวนเจอร์ แล้วตัวอะไรมันมีสตอมด้วยฮะ ถ้ามันมีสตอมด้วยมันจะไม่มีแค่อเวนเจอร์ในนี้นะมันจะมีน่าจะมีตัวอื่นด้วย อาจจะมีตัวอะไรอ่ะ มีตัวอะไรให้เล่นมา <laughs> ไม่รู้ดิ
Time for an upgrade.
โลกีไหมโลกี มันต้องมีนะคิดว่ามันต้องมีเพราะว่ามันมีสตอมเข้ามาด้วยอะสตอมมันไม่ได้อยู่ในจักรวาลที่ มันเป็นของทางพวกมนุษย์กลายพันธุ์นะเนาะ X-Men นะ แต่ว่ามันต้องมีพวกวูล์ฟเวอรีนพวกอะไรอย่างนี้เข้ามาเล่นนะผม มันจะไม่ใช่แค่กลุ่มอเวนเจอร์อย่างเดียวเนาะ น่าสนใจนะครับน่าสนใจมันเป็น Marvel ไงมันเป็น Marvel ไม่ใช่ Avenger เนาะ Marvel Future Revolution นะครับ
No chance.
เพิ่ม damage เฮ้ยดูดิโหฟันเข้าไปเมื่อกี้ไม่เห็น damage เลยนะโอ้โหแรงมากเลย นี่ยิงเข้าไปอีกฉีดโป๊ะแตก นี่ค่อยๆฟัน ผมก็มองไม่ค่อยเห็น damage เลยช่วงนี้เพราะว่ามันมีอะไรบังเยอะนะ
Leave this to me.
อันนี้ยิงธรรมดา600 300 200ฉีด โป๊ะไป 1,700 ฟันไปอีก นี่ คู่ดาวก็เอาเรื่องอยู่ นี่ฟันเข้าไป
They never learn.
โอ้โห 2,400ฉีดไปอีก ไม่ยิงไม่ยิงนี่ฟันเข้าไปครับผมฟันเข้าไปเลย โอเค เราเหลือแค่4ตัว โผล่เข้าไป quest นี้จะเป็น quest สุดท้ายมั้งเนี่ย พอดีที่ได้ปิดคลิปเลยนะครับผม คือเอาง่ายๆ ตัวระบบของมันเนี่ยเราจะสนใจอยู่ที่ skill นะแล้วก็ เอฟเฟกต์ของ skill
Engaging target.
ระบบต่างๆเราก็จะเรียนรู้ไปเองครับมันจะง่ายๆอยู่
Locking on.
ถ้าเขาไม่ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปให้ผมงงนะ นั่นแหละนั่นแหละฟันไปปึ๊บอย่างเท่ Assassin ไง skill Assassin เนี่ย
No chance.
อ้าวจบแล้วครับผมจบแล้ว Let's go โอ้มีการบอกบอสใช่ไหม Let's go Channel 2เหรอไม่รู้ดิ อ๋อเขาต่อนี้เขาต่อนี่ เราต้องเดินออกมาทางนี้ ยิงครับผม เล่นให้คุ้ม ฟันไปเลย ฟันไปเลย นี่ เพิ่งได้2ตัว เพิ่งตายแค่2ตัวเองอะ โถ่เอ้ย มันไม่ได้ตายนี่หว่ามันบอกว่าให้รวบรวมแหล่งกำเนิดพลังงาน โอ้โหเราต้องฟาร์มพวกนี้เพื่อ drop ของ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาเรื่องเอาสไปเดอร์แมนเข้ามายุ่งอะไรนี่ จุดฟาร์มเหรอเพื่อน นั่นแหละ
Engaging target.
ทัว
Leave this to me.
เหลือแค่อะไรเหลือแค่3จัดไปครับผมเหลือแค่3เอารีบฟาร์มรีบฟาร์ม ฉีด อันเดียวแล้วอันเดียวแล้ว นี่ โอเคเราเสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็รอดูว่าเขาจะว่ายังไงต่อปึ๊บ ส่ง quest ตอนนี้ครบแล้วนะครับ โอเคนะครับผมไป stop stop มาขึ้นอยู่ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ โอ้กระมุมสวยๆเลยเนี่ย เอาเป็นว่านะครับผมตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดใครชอบหรือว่าดู skill แล้วถูกใจนะก็ลองมาเล่นดูนะครับผม เพราะว่าถามว่า damage มัน over สุดๆนะครับผม over จริงๆนะดูจาก damage เดียวครับผม ultimate ก็ 1,400 นะครับผม คนอื่นอาจจะประมาณสัก 400 500 อย่างเงี้ยไอ้นี่ 1,400 ครับผม แรงนะแต่ว่ามันก็กินระยะแค่ข้างหน้าแค่นั้นเองนะครับผมข้อเสียเปรียบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Iron Man นะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ